ผมเคยวิเคราะห์สเปอร์แล้วว่า
เบามาก เบามากเบามาก
มีแต่ตัวเลี้ยงตัวล็อก
ได้หวือหวา อืม
ล็อก and roll ล็อกอำมหิต เลี้ยงวนไปวนมาแต่พุ่ง นักบอลแบบเนี้ย ถ้าเจอทีมที่พรวดพลาดหรือไม่ค่อยมีคลาสเนี่ยเสร็จเลย
โอเค
แต่ถ้าจับดีๆอยู่ใกล้ๆเนี่ยพวกนี้จะไปยากเออไม่ต้องไปไม่ต้องไปบดบี้ไป
เนียบเนียบหน่อยนะอ่าโอเคเข้าใจ
อะไรอึกอักอึกอักมาก
ยืนให้เห็นเลยอ่ะมา
ยืน กะจังหวะให้ดี
เออยืนแล้วมามา
อืมแล้วเรากำลังจะกำลังจะบอกว่าในในยุคก่อนเนี่ยซนฮึงมินคูโลเซฟสกี้อ่ะแฮร์รี่เคนมันขึ้นหิ้งไปแล้ว
อืม อืม
มันจะมีคุณภาพในเรื่องพวกนี้เวลาเปลี่ยนรับเป็นรุกหาที่ว่างหาที่วิ่ง
อ่าโอเค
ทีสองทีออกทีสองทีไป แต่พวกเนี้ย หลบหนึ่งก็แล้วสองแล้วยังจะคลองบอลจะไปอีก
จะไป จะไปอีก
มึงก็กองตรงนั้นแล้วกองตรงนั้นน่ะวิธีฟาวของอาร์เซนอลเขาเขาไม่ได้เตะ ขาดเชือกเขาสะกิดเขา
แซะหน่อย
แซะเขาเอาเหลี่ยมบอลนิดนึงผู้ตัดสินจะให้เหลืองก็
อืมอ่าคราวหน้าอย่าให้มีนะอ่า
นะเจาะแจ๊ะเจาะแจ๊ะอ่ามันก็เขาเรียกว่ามันเจาะแจ๊ะไปเรื่อยเดี๋ยวมันก็เบียดเขี่ยบ้างขัดขาบ้าง
รอดไป โอเค เออ อ่าอ่า
คือเขามีเหลี่ยมบอลที่เขาจะทำฟาวล์เพราะฉะนั้นพวกนี้ยิ่งเลี้ยงฝ่าเข้าไปมันยิ่งเจอหลบตัวหนึ่ง หลบที่หนึ่งตัวที่หนึ่งตามหลบสองตัวสองตัวตามมีตัวสาม
เรียบร้อย
กองคือ ไม่ใช่ว่ามันไม่เก่งหรือมันแย่เลยนะแต่ประมาณนี้ทีนี้ต้องอยู่ที่วิธีเล่นด้วยว่าตอนคุณเปลี่ยนรับเป็นรุกเนี่ยอย่ามากจังหวะ
อืม
ไม่ได้เลยได้เสียโป๊ะป้าแล้วให้รีบกลับลงมาที่เดิม
อืม อืมอืม
อันนี้เป็นเบสิกเลย
อืม
ตัดปุ๊บกระจายซ้ายขวาแทงปุ๊บปั๊บรีบทำไปได้ไปไปไม่ได้อ่ะอย่างน้อยได้พักเหนื่อยได้ทุ่มได้ฟาวได้เตะมุม
อืม กินแดนขึ้นไปอะไรก็ว่าไปโอเค
อ่า มันมันต้องมีวิธีไง
ครับ
ของโทมัสแฟรงค์เนี่ยระบบ วิธีที่เขาคิดมาเนี่ยดีแต่
อืม
นักบอลเนี่ยโดยเฉพาะข้างบนมันไม่ตอบสนอง